จักรยานยนต์ฮอนด้าร่วมตั้งเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์กับโครงการ Zero Accident ขี่ใส่หมวก ขี่ไม่ซิ่ง ขี่ไม่เมา เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
กลับมาช่วงนี้นะฮะและเข้าสู่เวลาของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางครับทนายมื้อค่ำหลังอาหารเย็นนะครับวันนี้เป็นทางด้านของท่านรองเชิดช่อเชื้อสมบูรณ์นะครับท่านรองนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณวิทยาสวัสดีครับคุณวิทยาคุณปิยดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหมวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ท่านรองหลังจากที่กลับมาเป็นวิทยากรนะครับในรายการให้ความรู้กับคุณผู้ฟัง
ครับผม
ค่ะ
ทางกฎหมายด้วย
อืม
จำได้อยู่ช่วงหนึ่งคุณแจน
ใช่ อาจจะหลายสัปดาห์แล้วเรียบร้อย
หลายสัปดาห์แล้ว
นะที่ที่ทางท่านนายกกับท่านรองเชิดชอนะคะบอกว่าจะหยิบยกประเด็นในเรื่องของการไปเป็นพยานในชั้นศาล
ท่านรองครับ จะต้องเตรียมตัวอย่างไรจะได้ไม่เกอะไม่เขินจะได้มั่นใจในการแหมไปเข้าศาลครับ
มาพูดคุยกัน อ่า รวมถึง เราจะปฏิเสธได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีหมายศาลมาให้เราไปเป็นพยานอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
อืมครับผม
ไอ้เรื่องของการไปเป็นพยานในศาลเนี่ยครับ
ครับ
เรื่องของการไปเป็นพยานในศาลเนี่ยเอ่อมันมีข้อกำหนดอยู่นะครับ
ค่ะ
เอ่อในประมวลกฎหมายนะครับทั้งประมวลกฎหมายอาญาและก็ทั้งวิธีพิจารณาความอาญานะครับวิธี
ครับ
ค่ะ
พิจารณาความแพ่งการไปเป็นพยานในศาลเนี่ย ก่อนอื่นเอาอธิบายภาษาที่ชาวบ้านเราเข้าใจกันง่าย
อืมครับผม
อืมค่ะ
ๆอันที่หนึ่งเนี่ยว่าคนที่จะไปใครบ้างที่จะต้องไปเป็นพยานในศาล
ครับ
ค่ะ
นะครับหนึ่งเนี่ยต้องมีหมายเรียกของศาล
ครับ
ค่ะ
ต้องมีหมายเรียกของศาลนะครับคือศาลเนี่ยทั้งศาลแพ่งและศาลอาญาหรือศาลใดๆก็ตามนะครับเช่นศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญทุกศาลที่มีอยู่ใน
ค่ะ
ครับ
เป็นศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยนะครับคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคู่ความเนี่ยเอาง่ายๆคู่ความก็มีสองฝ่าย
อ่า
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งคือโจทก์
ครับ
โจทก์คือผู้ที่ฟ้องร้องนะครับหรือผู้ที่กล่าวหา
ครับ
ค่ะ
เอ้ยคือผู้ที่ถูกฟ้องร้องหรือผู้ที่ถูกกล่าวหา
อืม
นะครับสองฝ่ายทีนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสมมุติว่ากรณีว่ามีประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของการกู้กู้ยืมเงินกัน
ครับ
ที่เราเป็นความกันเยอะๆนะครับ
อ่า
นายกไปกู้เงินจากนายข
ค่ะ
นะครับเกินกว่า สองพัน บาทขึ้นไป
ครับ
อืม
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกว่าถ้าจะมาฟ้องร้องกันได้ก็จะต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ต้องรับผิด
ค่ะ
ครับ
ก็คือลงลายมือชื่อผู้ที่กู้เงินไป
ผู้กู้อืม
ครับ
ครับ
และก็ต้องมีพยานรับรองจะมีพยานหรือไม่ก็ตาม
ครับ
แต่โดยปกติโดยส่วนใหญ่ก็จะมีพยานรับรอง
ครับ
สมมุติว่านายกไปกู้เงินจากนายขเนี่ยหนึ่งพยานที่เกิดขึ้นก็สมมุติว่ามีนายเชิดชอเนี่ยเป็นพยานนะครับ
ครับ
คำถามนี้ว่าเมื่อนายขอไม่มา หนี้ตาม
อา
สัญญา
ไม่มาชำระหนี้ตามสัญญา
ไม่มาเท่านั้นนายกก็ถูกถาม
ครับ อืม
นะครับการถูกถามไปแล้วหลายครั้งหลายบท
ค่ะ
นายขอก็บ่ายเบี่ยงปฏิเสธโดยการไม่รับบ้างไม่รู้เรื่องบ้างบางอันสุดท้าย
ครับ
อืม
สุดก็ต้องไปดำเนินคดีกัน
ค่ะ
ก็ไปหาทนายความก็ดำเนินคดีกับนายขอ ที่ในการดำเนินคดีก็ต้องบอกว่า ไปฟ้องนายขอในข้อหาสัญญากู้เงิน
ครับ
สัญญากู้เงินก็เป็นวัตถุ นะครับเป็นสัญญาที่แสดงว่าฝ่ายนายกเนี่ยเป็นผู้ให้กู้และนายขอเป็นคนยืมเงินไป
ครับ
ค่ะ
นอกจากมีพยานเนี่ยมันพยานวัตถุพยานบุคคล พยานวัตถุเนี่ยรวมทั้งเอกสารรวมทั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตบ้างนะครับกับพยานบุคคล
อืม ฮะ ครับ
ในพยานบุคคล ครับเราพยานบุคคล เราก็บอกว่าบุคคลที่เป็นพยานที่รู้ในใจหรือรู้เห็นด้วยต่อการกระทำสัญญานั้นคือใคร
อา
อ้าวนายเชิดชนลงนามว่าเป็น
ค่ะ
เป็นพยานครับ
พยาน รู้เห็นกับการกู้เงินระหว่างนายกกับนายขอ
อืม
นายเชิดชอก็ถูกอ้างไปเป็นพยานในศาล
อืม
ที่ศาลแพ่งสมมติว่าศาลแพ่งเขตประมาณนครเรา
อืม
ค่ะ
ครับ
นายกผู้ซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยก็จะระบุ นะครับในบัญชีระบุพยานหลังจากยื่นฟ้องไปแล้วก็ยื่นบัญชีระบุพยานแนบไปด้วย ในบัญชีระบุพยานก็อ้างทั้งพยานวัตถุนะครับคือเอกสารสัญญาคือสัญญากู้ยืมเงินกันไป
ครับ
และพยานบุคคลคือตัวเองก็อ้างตัวเองเป็นพยานเพราะตัวเองเป็นคนทำสัญญากู้ นะครับก็เป็นผู้ให้กู้และนายเชิดชอผู้รู้เห็นว่า
ค่ะ
นายก เขาให้นายขอกู้เงินยืมเงินไปหนึ่งหมื่นบาทด้วยสัญญาฉบับลงวันที่หนึ่งตุลา
อา ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
ผมก็ ในในกเขาก็อ้างแต่เรียก นะครับอ้างผมไปเป็นพยาน
ฮะ
ทีนี้ในการเป็นพยานในศาลเนี่ยมันอีกหลายหลายประการหนึ่งเป็นพยานตาม เขาเรียกเป็นพยานตาม โจทก์เนี่ยนะครับคือนายกอ้างผมเป็นพยานโจทก์เขาจะนำผมไปเป็นพยานด้วยตัวเองก็ได้ นะครับในช่องบัญชีระบุพยานเขาจะบอกเป็นการที่ฝ่ายโจทก์จะนำมาเอง
ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าตัวโจทก์คือนายกที่เป็นคนฟ้องคดีเนี่ยก็จะต้องมาติดต่อกับนายเชิดชอเพื่อนำตัวนายเชิดชอไปศาลในวันนั้นจะมาเป็นพยาน
มาเป็นพยานในศาลอืม ครับ
ค่ะ
อย่างนี้เข้าไปตกลงกันเอง อย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาคือหมายความ
อืม
อืม
ว่านายเชิดชอก็รู้อยู่นายกก็รู้อยู่ให้เขา
ครับ
ตามผมไปผมก็ไปถึงศาลนี่เป็นพยานน
อา
ค่ะ
ำสอง ถ้าเกิดไม่ได้เป็นพยานนำเช่นมา นายเชิดชอคุณมาลงชื่อเป็นพยานแล้วคุณช่วยมาพยานให้ผมหน่อย
ครับ
ผมไม่เอาผมไม่อยากยุ่ง
อืม อา ค่ะ
ผมไม่อยากยุ่งอ่ะธุระไม่ใช่บอกเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้
อืม
ผมก็ต้องยื่น กับศาลถูกไหมครับขอให้ศาลยื่นร้องต่อศาลขอให้ศาลออกหมาย
ค่ะ
เรียกผมไป
อ๋อ
ศาลก็จะถามว่าเอ้าแล้วเขาเกี่ยวพันอะไร
ครับ
ก็บอกเขาเกี่ยวพันเนื่องจากว่าเขาลงลายมือชื่อเป็นพยานในวันนั้น
เป็นพยานในสัญญาอืม
อ้าวศาลก็บอกเอาอย่างนั้นเขารู้เห็นเป็น เขารู้เห็นด้วยเป็นประจักษ์พยานด้วยศาลก็จะท่านก็จะออกหมายเรียก
ครับ ก็คือเป็นกรณีที่ทางนายกซึ่งเป็นโจทก์ก็จะต้องดำเนินเรื่องต่อศาลใช่ไหมครับ
ครับ ต้องดำเนินต่อศาลไป
อ่าฮะ
นะครับศาลท่านก็จะออกหมายเรียก
ครับ
พยานทีนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยครับ
อืม
ก็เป็นคนมาส่งหมายเรียกพยาน
ครับ
เรียกพยานตามหมายตามหมาย
ค่ะ
อืมนะครับ
เรียก นะครับ
ก็มาถึงในช่วงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอเบรกสักครู่นะครับท่านรองครับเพราะว่ามีสายสดเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณพรทิตานะครับแหมแทรกคำถามในเรื่องของที่ดินกันก่อนใน
ครับ
อืม
ช่วงนี้นะครับ คุณพรทิตาเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือว่าจะถามเรื่องที่ดินนะคะ
ค่ะ
คือที่ดินผืนเนี้ยจะเป็นของตา แล้วเขาให้พ่อไว้ แต่พ่อเอาไปลงชื่อน้องสาวไว้ประมาณสี่สิบปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้น้องสาวไม่ยอมโอนกลับคืนให้ ไม่ทราบว่าเรามีสิทธิ์จะฟ้องร้องเอากลับคืนมาให้ได้ไหมคะ เอากลับคืนมาได้ไหม
ค่ะ อาจารย์คะ
ครับได้ได้ยินครับคุณพรครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเวลาที่เราพูดกันอย่างหนึ่งครับขออนุญาตตอบอย่างตามภาษากฎหมายก่อนครับตาม เอกสารนะครับ
คุณ
อืม
เป็นเรื่อง
ขอไปครับท่านรองครับคุณพรทิตาได้ยินเสียงไหมครับ
ให้
ต้องฟังทางโทรศัพท์นะคะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอ้ปิดวิทยุก่อนเลย
เพราะถ้าเปิดวิทยุแล้วเสียงจะกวนกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าเชิญท่าน ท่านท่านรองครับ คุณพรทิตาฮะ
ค่ะ
คุณพรทิตายังอยู่แต่ว่าท่านรองสายหลุดไปนะครับ
ค่ะ
คุณพรทิตาเดี๋ยวผมขอนะให้ทีมงานเช็คสัญญาณสักครู่
เอาไม่เป็นไรค่ะขอขอฝากไว้แล้วกันนะคะช่วย
ได้เลยฮะ
ได้ค่ะมีมีคำถามหนึ่งคำถามอยากจะถามคุณพรทิตานิดนึงว่าณ
ฝากไว้
เออ
ปัจจุบันนี้คุณพ่อยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะคุณพ่อยังอยู่ค่ะผ่านมานี่สี่สิบปีค่ะ
ยังอยู่ สี่สิบ ปีแต่ว่า
บ้านหลังนี้ค่ะ
ยัง
ค่ะ
น้องน้องสาวไม่ยอมแบ่งแยกให้ไงคะไม่ยอมแบ่งให้
อืม
เออเป็นเป็นที่ดินพร้อมกับบ้าน
ไม่ที่ดินเปล่าๆแต่ว่าไปปลูกบ้านใส่แล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมแบ่งแยกให้ก็กลายเป็นว่าที่ยังเป็นของเขาอยู่แต่บ้านเป็นของเราไงคะ
ที่ดินเปล่าๆค่ะ โอ้ค่ะโอเค
อ๋อชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณพรทิตาฟังทางวิทยุดีกว่า
เดี๋ยวรอฟังนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์เชิดชอท่านได้อธิบาย ให้นะคะ
ค่ะ
นะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ทีมงานกำลังติดตามสัญญาณอยู่
ก็ต้องบอกว่าสัญญาณการฟังจากทางวิทยุเนี่ยจะชัดเจนมากกว่านะคะ
อืม
แต่แน่นอนว่าเมื่อฟังไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย อาจจะยังมีบางคำถามที่สงสัยอยู่
ครับ
ก็สามารถโทรกลับเข้ามาถามได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยฝากคำถามไว้กับทีมงาน
ใช่ครับ
ล่าสุดอาจารย์ชัชชอมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อาจารย์คะ
ครับเอ่อผมผมขอประทานโทษครับเมื่อสักครู่สายหลุดคุณพ่อที่
ค่ะ
ครับ
ตาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอ่อคุณตาเนี่ยยกให้พ่อ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ใส่ชื่อคุณพ่อไว้ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่
อ่า
แต่ว่าเป็นคนเป็นไปใส่ชื่อน้องสาว
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้นะครับถ้าดูหลังสารบัญจดทะเบียนเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณตา นะครับตกลงในในสารบัญจดทะเบียนหลังหลังโฉนดที่ดินว่ายกให้นะครับกับน้องสาวของคุณพ่อ
ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับ กรรมสิทธิ์มันถูกโอนไปเป็นของน้องสาวแล้ว
อืม
นะครับถามว่าสมบูรณ์ไปตาม กฎหมายไหม
ครับ
ค่ะ
มันสมบูรณ์ไปแล้วทุกประการนะครับ
อืม
แต่ข้อตกลงนี้เนี่ย ทางเจ้าพนักงานที่ดินก็ดีเขาไม่ได้ทราบด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นเรื่องข้อตกลงของเรากันเอง
อืม
นะครับระหว่างคุณพ่อคุณกับกับ
ค่ะ
น้องสาวของพ่อคือคุณอาเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วยิ่งการมันผ่านมาสี่สิบปีแล้วเนี่ยนะครับมัน มันมันไม่ทราบว่าจะพูดอะไรกันได้อย่างอื่นอีกนะครับยกเว้น
อืม
อืม
แต่เพียงว่าเขาไปคุยกันดีๆเท่านั้นนะครับ
โอ้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะไปฟ้องร้องกันเนี่ยผมว่า
ได้ไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อเรื่องมันยาวเรื่องมัน
เรื่องยาว
คือทางกฎหมายเนี่ยพอทำได้แต่ว่าคงจะต้องซับซ้อนหน่อยนะครับ
ยาวครับเรื่องมันยาว ครับครับซับ
อืม
นะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ
ซ้อนแล้วก็อยากเรียนตรงๆครับแล้วอยากจะเรียนตรงๆนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ย
อืม
เอ่อกฎหมายเนี่ยเขามีไว้เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ย เอ่ออยู่ร่วมกันด้วยด้วยความสงบนะครับผม
ครับ
ค่ะ
คิดว่าเรื่องนี้คุยกันดีกว่าครับ
อืม
นะเจรจากัน
นะครับคุยกัน
น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ดีที่สุด
ครับ
นะคะ
ครับ
ครับแหมทีนี้
ครับ
ค่ะ
ก็มาต่อเรื่องของพยานในศาลนะครับ ไปถึงกรณีที่นะโจทก์นะครับ ก็คือในก่อนะครับ ที่ท่านรองได้เรียนมาบอกว่าเนี่ย ก็คือต้องไปร้องขอต่อศาลนะครับ ให้นะพยานนะครับที่รับรองออกหมายเรียกเนี่ยนะฮะครับผม
ออกหมายเรียก ครับ ออกหมายเรียกมา ทีนี้เมื่อออกหมายเรียกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ศาลก็จะนำหมายเรียกมาที่พยาน
ครับ อ่า
ถ้าเราเป็นพยานเนี่ยนะครับตามหมายเรียกของศาล แล้วขัดหมายเรียกของศาล คือไม่ไปศาลด้วยเหตุ ด้วยด้วยด้วยที่ไม่มีสาเหตุเช่นสมมุตินะครับในวันที่ศาลเรียกสมมติศาลนัดว่าวันที่หกคือวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
วันที่หกมีนาปีห้าสิบหกให้ไปศาลที่แพ่งเวลาเก้านาฬิกา
อืม
เอาพอดีกับเรียกว่าในวันนั้นเนี่ย เรานัดกับแพทย์เพื่อทำการผ่าตัด
โอ้สำคัญ
โอ้
อย่าง
นะครับ
ค่ะ
นี้นะครับหรือเรานัดกับ หรือเราไม่สบาย นะครับนอนป่วยมาตั้งแต่วันที่สี่นอนอยู่
เออ
ค่ะ
โรงพยาบาลไปไม่ได้ หรือเราเดินทางไป ต่างจังหวัด นะครับแล้วปรากฏว่าเกิดอุทกภัย
ครับ
อย่างนี้นะครับกลับมาไม่ได้
เออ
หรือเราไปเดินทางไปต่างประเทศแล้วไฟล์บินกลับไม่ทัน
อืม
อย่างนี้นะครับซึ่งเราไปล่วงหน้าไปก่อน
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าฉุกเฉินนะครับ
อย่างนี้
ท่านรอง
ครับมีเหตุจำเป็นหรือมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอันควร
ครับ อืม
อย่างนี้นะก็ก็ต้องให้คนไปบอก
อืม
นะครับหรือไม่อย่างนั้นหลังจากกลับมาเราก็ต้องไปแจ้ง
ค่ะ
นะครับว่าเหตุที่เราไม่ได้มาโดยเหตุไหนอย่างนี้มีเหตุ
มีกำหนดภายในกี่วันไหมครับ
เขาก็
หลังจากกลับมาต้องไปแจ้ง
เพราะไม่มีครับไม่มีแต่ว่าเราก็ควรจะไปแจ้งให้กับทางคู่ความคือทางตัวที่เขาออกหมายเรียกนะครับเป็นฝ่ายโจทก์เนี่ยให้เขาแจ้งเขาจะได้ไป
อ่า
ไปไปนำไปแจ้งต่อศาลว่าเหตุที่ไม่มาศาลเนี่ยมีเหตุจำเป็น
เพราะอะไรนะฮะ ครับ
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ศาลท่านก็จะกรุณาให้แต่ถ้าเราไม่ไปแจ้งนะครับทางฝ่ายโจทก์สมมติว่าโจทก์เป็นคนออกโจทก์เขาก็ออกเขาออกหมายเรียกมา
ค่ะ
ทีนี้เราไม่ไปอีกโดยไม่มีเหตุอีก
อืม
ทีนี้เป็นไปได้นะครับที่เขาจะขออนุญาตศาล เพื่อออกหมายจับ
โอ
อืม
้
เพราะมันขัด ขัดต่อ
ค่ะ
กฎหมายนะครับคือเรียกไปเป็นพยานนี่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการไปเป็นพยานตามหมายเรียกของศาลเนี่ย
ครับ
ต้องขอกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับว่า
โอ้สำคัญนะครับ
การอำนวยความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองใดก็แล้วแต่ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องในประชาชนของประเทศนั้นๆด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราไปศาลเช่นในสัญญากู้ฉบับนี้ตามที่เรายกตัวอย่างแบบนี้
อืมครับ
ในเชิดชอไปศาล ก็พูดตามความจริงที่ตัวเองรู้ นะครับเขาจะถามความในศาลว่า
อา
ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าเนี่ยคุณอยู่ใน สถานที่ที่ทำสัญญากันนี้ด้วยจริงหรือเปล่า
อา
อืม
ผมก็บอกว่าจริงครับ แล้วคุณได้อ่านสัญญาตรวจดูทุกฉบับไอ้ทุกข้อแล้วใช่ไหม ผมได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างครับผมบอกเข้าไป
อืม
อืม ค่ะ
แล้วทำไมคุณลงชื่อเป็นพยานในศาลในเอกสารนี้ล่ะ ผมลงชื่อเพราะผมเห็นว่าในกอเขาเอาเงินหมื่นให้ในขอครับในขอก็รับเงินไป
อ๋
อืม
อย่างนี้เราก็บอกได้แค่นี้
อ
มี
ค่ะ
ก็คือตามความจริงตามข้อเท็จจริง
สาเหตุโกรธเคืองกับใครหรือเปล่าถ้าตามข้อเท็จจริง
ครับ
เรื่องก็จบแค่นั้น
อืม ค่ะ
เท่านั้นเอง
อาจารย์คะ
แล้ว ครับ
ขั้นตอนทั้งหมดนี้เนี่ย ก็คือใช้เหมือนกันกับคดีอาญาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคะ
ในคดีอาญาก็เหมือนกันคือกรรมว่าเป็นพยานต้อง
อืม
ค่ะ
เรียนคุณบินคุณแจงอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ไปพูดตามความจริง ตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริง
เออ
ค่ะ
เท่านั้นเองอะครับ
อืม
คือหนึ่งอย่าไปออกความคิดเห็น
ค่ะ
ผมมีความเห็นว่า
โอ้ ไม่ได้นะครับ ใช่ไหมครับ
อย่าอย่าเพราะไอ้อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจากการเป็นเอ่อจะกลายจากพยานเนี่ยนะจะได้รับตำแหน่งใหม่
ครับ อืม
กลายไปเป็นจำเลยครับ
อืม
อืม
ถ้าเกิดไปพูดในสิ่งซึ่ง
ครับ
บางทีคนเป็นพยานเนี่ยนะครับ อินกับเรื่อง นึกออกไหมครับอิน
ครับ
ค่ะ
กับเรื่องเช่น มันมีคดีหมิ่นประมาทกัน ระหว่างในกอกับในขอเนี่ยหมิ่นประมาท
อ๋อ
เขาก็เอา ในเอเนี่ยไปเบิกความ นะครับ
ครับ
ในเอก็บอกว่าเรื่องนี้ เคยได้ยินมาอยู่ว่าในขอเนี่ยเป็นคนปากร้าย
เออ ครับๆ อือฮึ
สมมติอย่างนี้นะครับไปไปแสดงความคิดเห็น
อืม
ในขอเขาบอกเฮ้ย ผมไม่ได้รู้จักอะไรกับคุณเลยคุณมาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาในศาลไอ้อย่างนี้จะกลายเป็นตัวเองเนี่ยแทนที่จะเป็นพยานคดีหมิ่นประมาท
อืม ครับ
กลายเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทคดีใหม่
โอ้ก็ต้องระมัดระวังนะท่านรองนะ ในเรื่องของการออกความเห็นเนี่ย
ครับ
ไม่ควรนะเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ
ไม่ควร ไม่ควรไม่ควรครับ
โอ้โฮ ก็คือตามความเท็จจริง
ไม่ควร
ตามข้อเท็จจริงที่เรารู้ รู้อะไรก็บอก
รู้อย่างไรพูดอย่างนั้น
นะครับ
เขาถามแค่ใดตอบเขาแค่นั้น
อืม
อา โอ้ นี่สำคัญนะครับ
ใช่เขาถามแค่ใดถามเขาถามแค่ใดตอบแค่นั้นคุณเห็นเขาส่งเงินให้กันไหม
ครับ
ผมไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นบอกไม่เห็น
แหม ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลาย
รู้บอกรู้
ๆท่านคงจะไม่อยากได้ตำแหน่งจำเลยเพิ่มเติมนะคุณแจน
ครับ
นะครับ <chuckles>
มีมีหลายหลายท่านครับคือแ
ครับ
ค่ะ
สดงความคิดเห็นหรือบางที
อืม
อืม
ก็พูดไปเรื่อยอะครับ
อืม
ไอ้อย่างนี้ข้อควรระวัง
แหม พยานบางท่านผมเข้าใจนะท่านรองคุณแจนนะ
ค่ะ
ก็คือเป็นคนช่างพูด
ครับ
จะพูด
อยากจะเล่าอยากจะบอกไงครับ เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ครับ
ต้องระวังด้วยเวลาอยู่ในศาลเนี่ยนะครับ อย่างที่ท่านรองแนะนำ
ครับ
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ๆ นะครับ ถ้ากรณีที่คุณต้องไปเป็นพยานในศาล
ครับ
ก็จำวันนี้ไว้ให้ดี ๆ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะ เราจะวกกลับมาที่เรื่องของคุณพรทิตาเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เชิดชอได้อธิบายไปนะคะ
อืม ครับผม
เกี่ ยวกับเรื่องของที่ดินที่บอกว่าเป็นเป็นชื่อของของน้องสาว
น้องสาว
ครับ
ของคุณพ่อ คุณพรทิตาเขาเพิ่มเติมประเด็นมาว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าที่ผืนนี้เนี่ยมีพยานบุคคล แล้วก็พยานบุคคลที่ยืนยันกันอยู่เนี่ยล่าสุดก็คือยังอยู่ครบกันทุกคนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่ทราบไปก็คือที่ผืนนี้แล้วก็เรื่องราวนี่ก็อยู่มาประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ปรากฏว่ามีคนแนะนำให้คุณพรทิตาเขาไปฟ้องเรื่องครอบครองที่อยู่อาศัย แบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเป็นคำแนะนำในการฟ้องร้อง
ที่สามารถดำเนินการได้ไหมครับ
แล้วก็ดำเนินการได้หรือเปล่าคะหรือว่าอาจารย์พอจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะว่าคุณพรทิตาควรจะทำอย่างไรดีคะ
คุณวริตาครับผมเอาอย่างนี้ก่อนนะครับสั้นๆไม่เสียเวลามาก
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณตาเนี่ยมีเจตนา มันต้องสืบเจตนาที่คุณตา
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าคุณตายกให้พ่อ
ค่ะ
สมมติคุณตายกให้พ่อเนี่ยคุณตาได้ทำหนังสือไว้สักฉบับหนึ่งสมมตินะครับเป็น
ค่ะ
พยานเอกสารอย่างนี้เราก็มายันกันได้
อืม
ที่ที่ที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อคุณตายกให้พ่อแล้วทำไมคุณพ่อจึงไม่ลงชื่อแต่ไปลงชื่อน้องสาว
อืม
สมมุติว่ามีป้ามีลุงมีอามีน้าอีกสี่คนเนี่ยรู้เห็น คำถามถามว่าสี่สิบปีปล่อยปละละเลยกันมาได้อย่างไร
อ๋อ
ค่ะ
จริงอยู่ครับสามารถที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลทำได้ครับ
อืม
แต่ว่าทำแล้วเนี่ยถามว่าโอกาสมันคืออะไร
ค่ะ
นะครับเราเราเราในบางอย่างกฎหมายเนี่ยมันเป็นหลักที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันโดยสันตินะครับ
ครับ
คำถามว่าโดย common sense นะครับโดยสามัญสำนึกเนี่ยอยู่กันได้อย่างไร
อา
และอยู่กันมาตั้งนานแล้ววันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาพูดกันบอกว่าเฮ้ยคุณมาครอบครองผิดคุณครอบครองถูกและสี่สิบปีที่ผ่านมามันคืออะไร
อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้อันนี้เท่าเท่าที่ฟังดูคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเผื่อคุณพรพิตาคิดว่ามีข้อมูลหรือมีเอ่อเนื้อหาสาระมากกว่านี้ก็เชิญที่สมาคมทนายความครับ
อืมๆอะไรที่มันซ่อนเร้น นะฮะปรึกษา
อืมนะคะ
นะครับเรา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 จะให้คำแนะนำได้
เพิ่มเติมดีกว่า
อาจจะเอาเอกสารไปให้
ละเอียดกว่านี้ครับ
ครับ
ทางด้านสมาคมได้ดูด้วย
ยินดีครับ
อืม นะครับ
ยินดี
ค่ะ
ก็เข้าใจนะในจุดประสงค์ของทางสมาคมทนายความคุณผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
ต้องการจะให้นะครับ คือกฎหมายเนี่ยอย่างที่ท่านรองย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่าเขาบัญญัติมาเพื่อให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นนี่คือ
ครับ
จุดประสงค์นะครับ ที่เราต้องการอย่างนั้นจริงๆนะท่านรองนะครับ
ครับ
เพราะว่ากฎหมายไม่ใช่การประหัตประหารซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคนใน
ครับ
อืม
ครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ยังคงเป็นท่านรองเชิดชอหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ยืนยันครับยินดีครับ
ครับ ได้เลยครับ
ยินดีนะครับ
ค่ะ
แหมวันนี้ขอบพระคุณท่านรองนะครับ
ครับพรุ่งนี้เราพบกัน ครับผม
ครับ พรุ่งนี้พบกันครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับในช่วงของเก้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
รู้ทันรู้ทาง คุณผู้ฟังถ้ามีคำถามเนี่ย สามารถฝากคำถามมาได้ณเวลานี้เลยนะครับ ที่ หนึ่งหกสี่สี่
ค่ะ
และ เก้า ตัวที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ถึง ห้าศูนย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง